สาม
เอาละครับผม let's go มามา เปิด ไม่บูม ไม่บูม คุณมาร์คไม่บูม
ผมเสกให้แล้วคุณเต้ใครบอกกูบอกใครบวมมาติดทุกคน
ปึ๊บ แล้วก็เอาแหวนอื่นก็ได้
ออกตีออกตี
อันนี้แม่นี้อยู่กับเรานานอยู่ แถวนี้ เวพอนจัมป์ อุ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้ เพราะเรามันได้หลายอันเกินไปแล้ว
อืมมันมันครบโควต้าแล้วตอนนี้การันตีแล้ว
อืม ผมมาเกินแล้ว Yes โอเค
ติดเหรอ
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้เหรอ
ขอบคุณทุกท่านที่เลี้ยงครับ
ไม่เห็นด้วย
อย่างน้อยเราก็ได้สองคนไว้รอบหน้า
โอ
สองคนเลย
เออ
้ย
เออ
สองคน
นานเกินไปแล้ว
ดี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 แล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้โห
ดีแล้ว
เฮ้ย
นี่
เอ๊ะเดี๋ยวใครวะเดี๋ยวคุณมาร์ทนี่หว่า
สูตรมันคือการเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
ต้องรอวนไงคุณมาร์กอะ
ใครพูดถึงผมใครพูดถึงผมอะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
<chuckles>
โอ้ตามผิด
เอาเฟรมไงเฟรม รีเฟรมให้ต้อง drop ทีพีตัวเองก่อน
โอ้คุณมาร์ทยังคุณมาร์ทยังไม่ติดนี่หว่าโอ้ อดเล่นกันสองคนเลย
เออ แล้วก็โทส โทส
โอ้
เดี๋ยวนะ โทสเหรอ เฮ้ย แต่แหวนนี้อยู่กับผมตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้ว เวพอนจัมป์ตรงเนี้ย
มาว่ะตีผมเกณฑ์ว่ะ
จริง
โอ้ชดเชย
เอาซะ เออแรงแรงกว่าแล้วแรงกว่าไอ้ที่หายไปแล้ว
อันนี้เหรอ
อืม
สแวปนี่ปะ
ทำไมหน้าตาเป็นไงวะ
นี่นะเปิดเยอะ ฮะหน้ายิ้มไง
ทำไมทำไมหน้าตา
หน้ายิ้มไง
คอน
หน้าหน้าแมนอะหน้าหน้าแมนระบบ
โอ้ my god คอนห้า
เฮ้ย
สแวป เฮ้ย ถูกป่ะเนี่ย
โหเฟรมคุณต้นไม่โหดจังวะเนี่ยอ๋อมันมัน tier หกใช่ป่ะเอ็กแซกอะ
อ๋อ จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ใช่หกหกเจ็ด
อันนี้จะเป็นคอนสี่ โอเค
โอ้แต่บอสแม่งสิบสี่เปอร์เลยนะไอ้เชี่ย
บอสเจ็ด
สอง เอ็ม เอ้ย สอง บี เฮ้ย ถูกป่ะ ถูก ถูก โอเค
แล้วทำไมเขาตีบวกกันนอกอีเวนต์ยี่สิบสองดาวกันตึงๆเลยวะเนี่ยไอ้เขาจะเกณฑ์เกิน
โอเค
แล้วเขาเกมไวตี้เขา
โอ้ คอนห้ามีอยู่จริง
เขาเขาเพิ่งขึ้นมาดวงดีไปหน่อย
โอเค
เฮ้ยแต่ว่าของคุณต้นนี่โคตรแน่นเลยนะแฟนมันโคตรแฟนมันก็ตันหมดแล้วอะ
อืม ดวงเขาดีจัดอะ
เออ
ดวงเขาเล่นใหม่
จริง
ให้ให้ให้ดวงดีอย่างเงี้ยดีแล้วจะได้ไม่ไม่เลิกเล่น
ดีแล้ว ไป
โอ้โหโดนทุกอันเลยเฮียเอากูตายเหอะกูอยากตายเอะ